ผู้นำคนใหม่ The New Leader คุณรู้ไหมว่าขณะนี้มีการตื่นรู้อย่างมีสติ ครั้งใหญ่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และนั่นก็คือมีดวงวิญญาณจำนวนมากจากระดับการดำรงอยู่ที่สูงขึ้นที่เลือกมาจุติที่นี่เพื่อช่วยปลุกความเป็นมนุษย์ครั้งใหญ่นี้ เป็นความจริงขณะนี้ คนงานแสงและเมล็ดพันธุ์จากดวงดาว หลายล้านคนอยู่บนโลกนี้เพื่อช่วยในกระบวนการปลุกจิตสำนึกและการขึ้นสู่ Ascension ที่สำคัญแต่เป็นธรรมชาติ เป็นไปได้มากว่าคุณเป็นเมล็ดพันธุ์จากดวงดาว ท้ายที่สุดแล้วไม่มีเรื่องบังเอิญคุณถูกดึงดูดด้วยคำเหล่านี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง แสงสว่างภายในคือจิตวิญญาณ lightworker คือจิตวิญญาณที่ตื่นตัวซึ่งได้ตัดสินใจอย่างมีสติที่จะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับจิตวิญญาณของพวกเขาพวกเขารู้ว่าเราทุกคนเชื่อมโยงถึงกันและการมีอยู่ของพวกเขามีศักยภาพที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก พวกเขาได้ตัดสินใจอย่างมีสติที่จะอุทิศทั้งชีวิตทำตามสิ่งที่จุดประกายให้พวกเขาและโดยค่าเริ่มต้นจะทำให้โลกสว่างไสวด้วยการมีอยู่ของพวกเขาพวกเขาเข้าใจว่าการกระทำของพวกเขาไม่ว่าเล็กหรือใหญ่มีโอกาสที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ คำว่า lightworker หมายถึงบุคคลที่นำแสงสว่างหรือในแง่บวกมาสู่โลกที่มืดมนหรือโลกด้านลบโลกของเราทุกวันนี้ ช่างทำแสงมีส่วนสำคัญในการสร้างโลกใหม่เพราะพวกเขาถือกุญแจอันทรงพลังที่จะปลดล็อกศักยภาพในตัวผู้อื่น ช่างทำแสงสามารถเปลี่ยนพลังงานไปได้ทุกที่และปลุกผู้คนรอบตัวพวกเขาให้มีความรู้ที่สูงขึ้นความเข้าใจที่สูงขึ้นความรักที่สูงขึ้นและมุมมองที่สูงขึ้น Lightworker อยู่ที่นี่เพื่อนำการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกโดยเตือนผู้คนว่าพลังแห่งความรักและภูมิปัญญาที่พวกเขาแสวงหาในโลกนั้นอยู่ในตัวพวกเขาแล้ว Lightworker อยู่ที่นี่เพื่อมาเตือนคุณ การเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลกนี้เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ภารกิจทั้งสิบประการ นี่คือภารกิจสิบประการที่ Lightworker ต้องทำให้สำเร็จ รักษาสมดุล คิดบวก รักไม่มีเงื่อนไข การเล่นแร่แปรธาตุ ความคิดสร้างสรรค์ ความยุติธรรม สุขภาพแบบองค์รวม ความกตัญญู ภูมิปัญญาโบราณ วิสัยทัศน์โลกใหม่ Lightworker ทุกคนมีความเชื่อมโยงอย่างมากกับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณและได้รับการดาวน์โหลดจากตัวตนที่สูงกว่าของพวกเขาเพื่อนำทางพวกเขาในขณะที่พวกเขาทำให้โลกเป็นสถานที่ที่ดีขึ้น ในฐานะผู้ถือวิสัยทัศน์ผู้นำโลกใหม่ได้รับมอบหมายให้มีความรับผิดชอบอันหนักหน่วงบางอย่างความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือการรักษาสมดุลระหว่างโลกฝ่ายวิญญาณและโลกกายภาพเพื่อให้สามารถวางรากฐานวิสัยทัศน์และร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้สำเร็จ ชิ้นส่วนปริศนาทุกชิ้นที่ถูกส่งไปยังจิตสำนึกของพวกเขานั้นมาจากตัวตนที่สูงขึ้นของพวกเขาโดยตรงและวิสัยทัศน์ที่พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อสร้างนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มเลยแต่ได้รับการออกแบบอย่างระมัดระวังจากพระผู้สร้าง